วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในงานสื่อสารนะครับ เรื่องของการสื่อสาร ด้วยวิทยุสื่อสารวิทยุคมนาคมนะครับ อันดับแรกก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ เรียกว่า BNC ติดแท่นติดเครื่องนะครับ BNC ติดหัวเครื่อง มันจะอยู่ในหัวเครื่องวิทยุสื่อสารเกือบทุกรุ่น แล้วก็จะอยู่ใน อุปกรณ์สื่อสารอีกหลาย ๆ ชนิด ส่วนตัวนี้ จะเป็น BNC ตัวนี้จะเป็นแจ็คนะครับ เป็นตัวเมีย ส่วนตัวนี้จะเป็นปลั๊ก BNC มันเป็นตัวผู้เรียกว่าปลั๊ก การต่อก็คือ inner ต่อตรงนี้ แล้วก็สาย ground สาย clean ต่อตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมาก็จะเป็น pl259 pl259 นี่จะมีหลายเบอร์เลยครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบอร์ที่ใช้กับสาย RG 58 ท้ายเกลียว มันจะ พับสายแล้วหมุนเข้าไปเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นสำหรับ RG 58 เหมือนกัน แต่รุ่นนี้ไม่ได้พับสาย การเข้าสาย RG 58 ทำค่อนข้างยากนิดหนึ่ง แต่ก็ทำได้ ส่วน ที่จะแปลงเป็น RG8 ก็ถอดตูดออกมาก็จะเป็น ใช้งานเป็นเกลียวของ RG8 นะครับ มันก็จะมีสำหรับสาย 5 DFB สาย 8 DFB เนี่ยสาย 10 DFB นะฮะ สำหรับงาน หัวแต่ละหัวนี่เขาจะทำมาสำหรับเบอร์สายนั้นโดยเฉพาะ ในฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ เป็น SO239 แบบ ติดแท่นกลม ตัวนี้เป็น SO239 ติดแท่นเหลี่ยม ตัวนี้ขันน็อตนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น SO239 เป็นเมาส์ ติดกับ ชุดที่เป็น ground plane แล้วก็ ตัวนี้จะเข้าสายได้ 2 ชนิดก็คือ สาย RG8 กับสาย 8 DFB ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวนี้ เป็น BNC แปลงเป็น PL2 แปลงเป็น SO239 ตัวนี้เป็น PL SO239 ทั้งสองด้านหัวท้าย ใช้ในงานต่อสาย ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น N type ออกมาเป็น SO239 ใช้ในงานแปลงจากตัวนี้เป็น ระบบ SO239 เหมือนกัน ตัวนี้เป็น SMA แปลงเป็น BNC ในกรณีที่หัวเครื่องวิทยุสื่อสาร บางเครื่องมันจะเป็น SMA ตัวนี้ก็เป็น SMA เช่นเดียวกันครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น TNC ซึ่งเป็นอุปกรณ์สื่อสารค่อนข้างจะใช้น้อยสำหรับอุปกรณ์สื่อสารรุ่นใหม่ๆ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สอบถามเข้ามาแล้วกันครับ ท่านที่อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ก็คงจะ <laughs> ตอบไม่ได้นั่นเองนะครับ